วิธีทำให้คู่ชีวิตของคุณนะคะ อยากอยู่กับคุณตลอดไปทำแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวนี้ใช่ไหมคะว่าหนังสือเล่มเดิมเนี่ยนะคะ เวลาเราไปอ่านยังไงมันก็จบแบบเดิมๆนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยนะคะ เรามาใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ กลายเป็นคนใหม่ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราไม่สามารถตัดสินได้เลยนะคะว่า เราจะเป็นคนแบบไหนนะคะ ในอีก 5 ปีข้างหน้าหรือว่าอีกปีหน้าหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณกลายเป็นคนแบบนี้แล้วนะคะ คนที่อยู่กับคุณด้วยจะอยากอยู่กับคุณตลอดไปนั่นก็คือการที่คุณนะคะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ วันนี้โลกเรายังหมุนทุกวันใช่ไหมคะ ตัวเราเองก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะให้คนที่อยู่กับเรานะคะเขารู้สึกว่า เขาอยู่แล้วเขาได้เพิ่ม เขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น เขารู้สึกว่าเขาชอบตัวเองมากกว่าเมื่อวานนะคะ คนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ด้วยนะคะ แล้วทีนี้มันจะทำยังไง ที่จะทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขารู้สึกแบบนี้ได้นะคะ เราต้องพยายามทำหลายๆอย่างเหรอนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ คุณเพียงแค่เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกชอบรู้สึกรักตัวเองมากกว่าเมื่อวาน คุณพัฒนาตัวเองนะคะ คุณเรียนรู้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดและจิตวิญญาณเนี่ยนะคะหมายมั่นใจเลยว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ คู่ชีวิตของคุณนะคะ อยากจะอยู่กับคุณตลอดไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนแบบนี้หายากมาก เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะเป็นหนังสือเล่มที่อ่านไม่รู้จบนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่แบบเติบโตขึ้นนะคะ ยิ่งอ่านยิ่งเติบโต ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกดีนะคะ ก็จงเป็นคนที่พัฒนาตัวเองค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ